ไม่เข้า
จาม
อะไร เอ๊ะ
อะไรอะ
เอ๊ะไอ้คน
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
อะไรอ่ะอย่าที่ เอ๊ะ อย่าทำกูวิน
เวียนแหมคนที่ไหนวิน
อย่า เอ๊ะ
เอาเดี๋ยว ตายเอา ไม่
ไหนที่ไหนเล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด็กร้องอีกแล้ว รังแกเด็กแล้ว
ทำไมไม่ให้เด็กมันร้อง
เขาร้องลูกทุ่งแล้วมันเอาอะไรมาใส่นั่น
โอ้เงียบเงียบเงียบใครตีหนู
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห ทำไมถึงด่าคำหยาบคายอย่างนี้ นั่นแน่ หลอกล้ออีก เพื่อนเล่นกันใช่ไหมหน้าผากหน้าทำมีดหล่นใส่แล้วเกิน
อะไร เฮ้ย
อย่าไปด่าเขาเขาตีแรงเห็นไหม เขาไม่ให้ร้องเหรอ ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเน้นคำอีก แน่ หลอกอีกแม่สักทีดีไหม
โดนที่เก่า
โดนขอบด้วยเห็นไหมเล่า เงียบจ้าโอ้ ใครตีหนู
ไอ้เหี้ย
อันแน่ มันไส้จริงๆ
โอ้ยโดนเต็มเต็ม
อย่าไปด่าเขาสิเห็นไหม เขาตีแรงเห็นไหมเงียบจ้าโอ้ เหม็นเหล้านะลูกกินเหล้ามาเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็กจะกินเด็กเงียบจ้าโอ้
ตะหนวดให้กิน
เฮียหนวดอะเหรอ โยโกะเหรอ โอ้เงียบจ้าโอ้ ยิ่งโอ้ยิ่งร้องเด็กคนนี้ โมโหแล้วนะ เงียบ กูกลัวมึงนะ
กูร้องเพลงอะไรคุณมนต์
เมื่อกี้ผมร้องลูกทุ่งครับ
ฮะ
ร้องลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ครับ จะร้องไห้ทำไมอ่ะ
หัวเราะ ร้องพ่อเห็นเหงือกแดงแฮด
ไหนหัวเราะดิ หัวเราะเต็มที่อ่ะ
เต็มไปเลย
ขำไม่สุดขีดใช่ไหม
สุดไปเลย
อ่ะทีนี้ร้องไห้อ่ะ ร้องไห้ยังเสียใจที่สุด หน้าไหนหัวเราะหน้าไหนร้องไห้
กูก็ดูไม่ออก กำลังคำนวณกันอยู่
คุณจะขำทำไมผมร้องลูกทุ่งเนี่ย
กูจะมาร้องหาที่แตกอะไรลูกทุ่ง
ทำไมอ่ะ
ทั้งหมดที่คุณชายเห็นยืนนี่นะลูกทุ่งทั้งนั้น
ใช่เหรอ
นั่นในเสื้อแรกๆไหนว่าจะจำ
นี่หน้าเหี่ยวๆเนี่ยนี่
ทำไมอ่ะ
ชายผ้าถุงแม่นี่
อะไร คุณจะไล่ลูกทุ่งไปไหน
ลูกทุ่งนี่นะไม่ต้องไปไหนเลยเข้าคาเฟ่ไม่ต้องเข้า
ทำไมอ่ะ
นู่นไปหาเดินสายตามอำเภอตามตำบลตามหมู่บ้านใหญ่ๆรวมตัวกันเลย
ทำไม รวมตัวทำไม
นอนที่นี่ พรุ่งนี้4 โมงเช้าเนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยฝนก็ตก4 โมงเช้าชวนกันออกทุ่งนาเลย
ไปทำไมทุ่งนา
ไปหาเขียดมาออมกัน
โอ้
โอ้โห มันดูถูกพวกเราลูกทุ่ง
ใช่
พวกเราชาวซอยบุพาสวรรค์ ควรจะทำยังไงกับมันดี เปียกมันโป่ง
โอ้ยไม่ยอมเด็ดขาดไอ้บนอย่าไปยอมมันมึงเชื่อกู
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ว่าไงเฮียหนวด
เราไม่ยอมเราต้องสู้กับมัน
ขนาดนั้นนะ
แน่นอน
จริงเปล่าคุณก้านแก้วสุพรรณ
จริงครับพูดถูกแล้วจริงแล้วอย่างนี้ผมไม่ยอมเด็ดขาดเลย
ว่าไงบรรจงบนไพ
ก็คิดว่าหาทำคาบาเล่ดีเด็กมันอูยอมดี
เราถามมาสิไอ้หมน
เดี๋ยวนะใจเย็นๆสิขาไม่เสมอแล้ว
มั่นใจเหรอพันโป่งมั่นใจเหรอ
ใจเย็นสิใจเย็น
เดี๋ยวหนวดไม่ยอมอ่ะหนวดไม่ยอม
หนวดไหน
หนวดโยโกะ
เขามีหนวดเอ็งไม่มีหนวดเอ็งจะอ้างหนวดโยโกะได้ไง
เดี๋ยวหาหนวดมาใส่
อย่างมึงไม่มีทางหรอก ให้ลูกทุ่งไปกินเขียด แล้วสตริงอย่างเอ็งอ่ะ
เฮ้ยสตริงอย่างพวกเราต้องกินของสูงๆจริงไหมติ๊ก
ถูกต้องแล้วคุณสอนราม
อะไรนะ
กินของสูงๆเว้ย
กินของสูงๆหม้อแปลงไฟฟ้า
เอามาระเบิดใส่หน้าพ่อมึงเหรอ
กินอะไรอ่ะ
กินมันต้องกินของนอก
อะไร
ต้องกินตามห้างตามห้องแอร์เย็น
ๆอะไรอ่ะ
พิซซ่า เฮ้ยไม่ต้องวิ่งมา ลูกทุ่งอย่างพวกมึงไม่รู้หรอกรู้อย่างเดียวขนมถังแตก
โอ้ มันให้พวกเราไปกินขนมถังแตก
ใช่ใส่งาเยอะๆนะอร่อย
อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันรู้เบาะแส เมื่อกี้เขาสงสัยเหยื่อของสตริงอะไรนะ
เหยื่อที่ไหนอาหาร
อาหารของสตริง
ทำกูเป็นเป็ดไปได้
อะไรนะ
พิซซ่า
อ่ะ
พิซซ่า
อ๋อยันมา
มาไถนายพ่อมึงดำเหรอ
อะไรนะ
พิซซ่าพิซซ่า
ฮะ
พิซซ่าหรือกระติก
โกเต็ก
มาปิดปากมึงเหรอ
อะไรอ่ะ
กระติกกระติกหรือแชนวิช
โอ้กินยังไงก็เดินดินเหมือนกันว่ะ
แม่การกินยังผิดกันจริงไหมติ๊ก
ถูกต้องแล้วคุณบิลลี่
การเดินมันก็ต้องผิดกัน
อะไรลูกทุ่งสตริงเดินไม่เหมือนกัน
สตริงเดินอีกอย่างเว้ยลูกทุ่งเดินอีกอย่าง
ไหนคุณลองเดินแบบสตริงให้ผมดูดิ
เฮ้ยไอ้ไก่สตริงเดิน
โอ้ยที่เริ่มจะบอก ชัยยาพาจีบุรีเชียงรายหาดใหญ่วดังกันลังทงคาตมีลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปาง
โอ้ย
อะไร
นี่มันหมอลำ
หมอลำพ่อสตริงและผ้าป่า
อ๋ออย่างนี้สตริงและผ้าป่า แล้วลูกทุ่งเดินไง
แหมลูกทุ่งตื่นเช้ามานะ เดินสาย เงินก็เก็บไม่ได้ หิวข้าวชวนกันไปหาเขียดเอ้ยไปหาเขียดมาออมต่อเอาปะ
ไปยางก่อนไง
เฮ้ยเฉียดไผ่นอนเนี่ยฮะ
ของกู
หานี่ก็หวงไม่ได้เขียดตัวเดียว
มันเอาไปแล้วเราจะเอาอะไรกิน
เฮ้ยเอาไม่ได้ไว้เขียดตัวนั้นเปียกบ้านโป่งนั่งเฝ้าอยู่
โอ้ยแม่มันต่างกันเยอะ
คุณไม่ชอบลูกทุ่ง
ก็ไม่ชอบ
คุณชอบดาราไหม
ผมอยากจะเห็นโฉมหน้าของลูกทุ่งดารา
เขาเป็นทั้งลูกทุ่งลูกกรุงจะเป็นดาราจะเป็นจอแก้วจอเงินเขาทั้งนั้น
ใครครับ อ๋อ ที่ได้ข่าวว่ามาอยู่กับ
บริษัท
โยโกะอินเตอร์เทนเมนต์
แน่นอนที่สุด
พี่น้องผาแผด
ฝาแฝดไม่ผาแผด
เข้ามา
ใช่
อ๋อที่หน้าคล้ายๆกับผมใช่ไหม
เอามาหาพ่อก็หน้าอย่างมึงอ่ะ
ขอดูตัวได้ไหม
ดูตัวใช่ไหมล่ะ
อยากจะดู
ขอเชิญท่านพบกับ
ใคร
สองใบเถา
นวรัตน์วาสนา
คู่นี้ไปไหนเขาต้องไปคู่กันนะครับ
ไม่รู้นี่ว่ามาเมื่อไหร่แล้วอยู่ที่ไหนไม่เห็นมาสักทีคุณนวรัตน์
มาแล้ว
อยู่ไหนกันจะโอ้ยตัวกันนี่ว่า ฮะ ไหนอะ ถ้ามาจริงๆนะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ขอลายเซ็นซะหน่อย
ทำไม
ผมชอบ
อ๋อ
นางเอกหนัง นวรัตน์
ยังไม่พร้อมใช่ไหม อ๋อ
ไหนอะ
ไหนล่ะ
เฮียหนวดพามายัง
อ๋อ ลงเครื่อง นั่งเครื่องบินมา
รถเครื่อง
โอ้ยนวรัตน์วาสนาเขาไม่นั่งรถเครื่องมาหรอก
รถมันติด
เพิ่งมา
อ้าวโอ้โห
โอ้ ปะ เมตินะบะ ปิดอกบะนะวะชะโอโอนวรัตน์